สวัสดีครับพี่น้องผมแน็กบ่าวอีสานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแน็กบ่าวอีสานที่พาพี่น้องเอ่อมาเบิ่งการถม ถมหลุมนะครับที่แน็กบ่าวอีสานเนี่ยมาเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับคือมา ขุดค้น ไหนะครับ เป็นวัตถุโบราณนะครับอยู่โพนไหนะครับ อยู่บันกลางนะครับเส้นนี่ละที่เพิ่นเฮ็ดสร้าง ทางรถไฟรางคูนี่แหละครับผม ตอนนี้เขา ขุดไว้นะครับ ใส่เวลาประมาณเกือบสองเดือนสองเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ขุด เสร็จแล้วนะครับเอาไหเอาของโบราณขึ้นเบิดแล้วปานนี้ก็ คือต่อไปนี้ก็คือถมแหละครับพี่น้องถมหลุมนะครับโดยเขาจะใส่ แมคโครขุดนะครับลอกเอาผิวดินที่เขาขุดขึ้นมานั่นแหละ บ่ขุดผิวดินเก่าเด้ ตอนนี้รถแมคโครเพิ่นจะขุดเอาตาผิวดินนะครับที่เขาขุดขึ้นมานะครับ หลุมนี่ ครับลึกห้าเมตรนะครับ นี่แหละกำลังทำการถมแหละดินที่เขาขุดขึ้นมาทั้งหมดก็อยู่ทั้งนี้แหละครับเศษหม้อเศษไหแตกนี่ก็ กัดหลายนะครับ หลุมสำหรับหลุมที่สองนี่นะครับ เขาได้ไหขึ้น ว่ามันสิบหกสิบเจ็ดหน่วยนะครับกับ สิบหกสิบเจ็ดใบกับโครงกระดูกอีกโครงหนึ่งนะครับ แล้วก็มีของโบราณเช่นโดยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขวานโบราณขวานหินหินดุกหินยังหลายเยอะครับ เฉพาะหลุมนี้นะครับถ้าหลุมสามหลุมนี่ ได้ไหขึ้นหลักสิบนะครับสิบสามสิบสี่นะครับ อันนี้เสร็จแล้วก็คือถมนะครับ นี่แหละพี่น้อง เบิ่ง บริเวณโดยรอบนะครับ หลุมที่สามนะครับ หลุมที่หนึ่งอยู่พุ่นนะครับจะถมทั้งหมดแหละครับพี่น้องเลย อันนี้เขาเอิ้นโพนไห โพนไหนะครับไหหลายอีหลีหม่องนี้ครับขุดหม่องใดลงหม่องใดพอหม่องหันนะครับ เอาจะให้แมคโครนี่ลอกเอาผิวดินหนาดินผิวหนาดินนั่นละอันเก่าละที่ขุดขึ้นมานะครับเอาไว้ละให้เพิ่นกดหน้าแมคโครลงเพราะให้ ป้องกันดินมันทรุดโตแล้วก็สีหาป้ายสัญลักษณ์นะครับ ห้ามเข้าหรือว่า พื้นที่อันตรายปักไว้นะครับ หัวหน้าเพิ่นมาสั่งว่านี่ครับ แต่ละหลุมนี่ เพิ่นแบ่งเป็นสี่หลุมย่อยๆนะครับ แบ่งเป็นกิจเป็นหลุมนั่นละ หลุมหนึ่งกับกว้างห้าเมตร ยาวห้าเมตร แล้วก็ลึกห้าเมตร อยู่นี่มีสี่หลุมนะครับ ยี่สิบสามเมตรละหลุมความยาวนี่ ตั้งแต่มือแรกฮอดมือนี้ใส่ เวลา ที่ว่าเดี๋ยวขึ้นแล้วถึงว่าสองเดือนกว่าๆนะครับ แล้วเขาก็ย้ายไปหนองฮู้พุ่นละอยู่ทางบ้านดงหน่อยนะครับ อันนี้อยู่สารคามเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสารคามหรือว่า ใกล้เคียงทักทายแน็กบ่าวอีสานเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับให้กำลังใจกันนะครับผม โอ้โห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  ก่อนที่จะขุดจะหยังเขาก็มีการเซ่นไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางอยู่นะครับแล้วก็ขุดแล้วเขาก็มี เอ่อการขอขมา ก่อนก่อนเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็มีการจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพิ่น เปิดทางให้ได้เฮ็ดง่ายๆเนาะ อันนี้ก็แล้วแล้วก็ล่าเพิ่นไปแล้วนะครับจุดธูป บอกกล่าวเพิ่นนะครับแล้วก็ย้ายไปหม่องไม้นะครับ มื้อนี้มาย้ายเต็นท์แล้วครับกับสิ่งของไอ้ที่อยู่ พอได้ไปหม่อง ปากหลุมนี่ละที่เขาอ้อมหัวไว้ก็ย้ายไปหม่องไม้แล้วครับเดี๋ยวมีโอกาสแน็กบ่าวอีสานสิอัปเดตไอ้ ลงคลิปให้พี่น้องได้ติดตามชมนะครับ ว่าอยู่หนองฮู้นั่นเฮาพออหยังแน่นะครับก็สิ ลงให้เบิ่งนะครับล่าสุดที่ไปขุดได้ประมาณสองอาทิตย์นี่เจอกำไล เอ่อเป็นเอ่ออหยังก็เขาเอิ้น กำไลอย่างกับว่าทอง ทองสำริดนะครับ วงประมาณสำนีนะครับพี่น้อง เป็นกำไลแขนสีเขียวปึ๊ดเลยครับ เป็นไหเป็นหมอนี่หลายนะครับ แล้วก็พอเตาเผาแบบพิมพ์นะครับ ยุคนี้กับ หลุมนี้นี่จะเป็นยุคหลังนะครับ อยู่บ้านหนองฮู้นี่ยุคใหม่กว่าอยู่เพราะว่ามีมีโลหะมีอย่างมี สำริดสำหยังหลายกว่าอยู่นี่นะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจังไดกับฝากกดติดตามช่องแน็กบ่าวอีสานไว้น้ำเด้อครับ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ครับกำลังใจแน็กบ่าวอีสานน้ำเด้ อ่าสำหรับคลิปหน้า สิมีหยังกะคอยติดตามชมนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ